สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผมเมื่อนี้พามาหาหน่อไม้ครับผม จะ เป็นดงหน่อไม้ซอดครับผม ตรงนี้ก็รู้สึกว่า หน่อไม้ก็สิหลายครับผม ไปครับผม นี่ครับผม ต้องใส่เขาไปหาหน่อไม้ไล่เบิดครับผม หน่อไม้ซอดก็ยังหลายครับผม นี่ครับผม หน่อยหน่อยก็เอาครับผม ใส่ครับผม
นี่ครับ
ว้าวโถ เอาคือบ่เอาสารนะ
เดี๋ยว มันหลาย
ก่อเดียวครับผม
เอาจนวิน
ก่อเดียว
นี่ครับ
คือบ่ได้ไปไว้รถกันบ่ฮะ
หาเลาะทาง อะไรเอาอะไรเอาไว้
นี่แหละหน่อไม้แหละ
อ่ะ เอาไปไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพลาน
นี่นี่นี่นอนหนึ่งอยู่นะ ค่อยไปไว้ครับผม หลายครับ นี่ครับผม แล้วก็นี่ครับผม แล้วก็อยู่ข้างในนี่ครับผมนี่ นี่ครับผม แล้วก็อยู่นี่ครับผม โอ้หลายครับ ไม้ข้างในเอาจังไดอ่ะโอ้ ละแล้วก็อยู่พี่อีกครับผม หืมหลายเนาะ นะกล้องนั้นด้วยนะ โอ้หลายครับครับผม เฮ้ยครับผม เต็มแล้วครับผม อันพุ่นก็สิเต็มนะครับผม สิ ได้เอาออกไปไว้ก่อนครับผม เทไปก่อนครับผม เทมองไหน
เดี๋ยวนี่นะ
เทอันนี้ด้วยเนี่ย เทไปก่อนครับผม โอ้ย ไปครับผมไปหากันต่อครับ นี่ครับผม
ไปได้ไหมล่ะ
เอาไม่ได้ข้างบนนะ เอาให้หน่อยดิ ก็อยู่นี่ครับผม หน่อไม้ร้ายครับครับผม เพราะว่าเขาอาจจะไปหา หน่อไม้ไล่ครับผม หน่อไม้ซอดก็เลยบ่ค่อยมีคนมาหาครับผมคิดว่าครับผม นี่ครับผม ไปครับผมไปหากันต่อครับ นี่ครับผม มาครับผม ป้าโถพูดนะไปตั้งไกล ดูไกลๆนะครับผม พูดนะ ไหนครับ
นี่
โอ้ เบิ่งครับผม ไปครับผม ถึงรถแล้วครับผม นี่ครับผมรถหอดรถแล้วครับผม อ่ะมาครับผมครับสรุปผลงานครับผม กระตาไงหนึ่งครับผม พุ่นอีก ครับผมถุงพายหนึ่งอันนี้ก็ได้วางเครื่องถุงพายครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนานะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ